ขาตายขาไม่ไวแก้ไขได้ด้วยการฝึกซอยเท้า วันนี้ BRIGHTMINTON 1 Minute จะมีประโยชน์ 2 อย่างของการฝึกซอยเท้าที่ช่วยให้เราเข้าถึงลูกได้เร็วขึ้นเมื่อไปตีเกมจริงครับผม อย่างแรกถ้าเราฝึกซอยเท้าไวๆนะครับจะเป็นการช่วยเรื่องของปฏิกิริยาหรือว่า reaction ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเล่นแบดมินตันที่ต้องใช้ในการตอบสนอง ช่วยให้เมื่อลูกมาเร็วๆขาของเราจะตอบสนองได้รวดเร็วดีมากขึ้น สามารถเข้าหาลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพและตีได้ทันลูกมากขึ้นครับ อย่างที่ 2 การฝึกซอยเท้าช่วยให้ไม่เสียสมดุลเมื่อเคลื่อนที่ไปในจุดต่างๆของสนาม พอเมื่อขาทำงานสลับกันก็มีส่วนทำให้การถ่ายแรงไม่เทไปด้านใดด้านหนึ่งทำให้เราเข้าหาลูกได้ดีมากขึ้นครับ แต่ต้องบอกว่าการซอยเท้าเป็นการฝึกก่อนการเล่นจริง เพราะเวลาเล่นจริงไม่จำเป็นต้องซอยเท้าตลอดเวลา โดยเรามักใช้การฝึกซอยเท้าร่วมกับการฝึกปล่อยลูกเพื่อช่วยสร้าง reaction ตอบสนองของขา แล้วก็สามารถเข้าหาลูกได้รวดเร็วมากขึ้น และถ้าคุณฝึกเป็นประจำคุณจะคล่องตัวมากขึ้นแน่นอนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ BRIGHTMINTON เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการผลิตคลิปดีๆออกมาต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ